ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map Evade นะครับ เราจะเข้าไปเลยนะครับ มันจะรอช้านิดนึงนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปให้ นะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะดูกันว่าเราจะ ได้เล่นถึง ไหนนะครับ เราจะไปเล่นกันเลย ตอนนี้เราเกิดมาแล้วนะครับ ทุกคน เพื่อน โอ้โหทุกคน ซิกมาซิกมาซิกมา คลิปนี้อาจจะจบไปเร็วๆนะครับ ไม่บอกครับไม่รู้ เฮ้ย มีคนเสียชีวิตแล้ว No I don't want you die ทุกคน ไอ้ไม่นะ ก็แค่ก็ซิมาอ้าวคน ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ผมจะตุยแล้ว ช่วยด้วย ช่วยโอเคนะครับ โอเคทุกคน ไอตัวไอวันดันวันเดอะได้มันไปละ คลิปนี้อาจจะอุ้ย มีรังผึ้งด้วยไปกระโดดต่อยผึ้งดีกว่า นะคะมันมาแล้วทุกคน เราจะตายนะครับ นี่นะครับ เราบอกเลยว่าเราตายแน่นอน ใครจะช่วยชีวิตเราบ้าง เราจะตายแล้วนะเพื่อน ซอยข่อยด้วย ซอยข่อยแน่ อุ้ยข่อยไม่ตายอีกแล้วอ่ะผมตายทุกคน โอเค เดี๋ยวนะ นี่ตอนนี้เราจะไป ดับไหนกัน เอาปกติแหละ เอาปกติแหละ ทุกคนเราต้องรอดให้ได้ เพราะนี่เป็น เราไม่เอายากไม่เอายากไม่เอาผู้เชี่ยวชาญ ยากแบบยากมากเลยทุกคนเราไม่เอา เราไปกันเลยเย้ ก็มัน ทุกคน เราต้องไปหาที่แอบก่อนนะทุกคน ว้ายมันมายังอ่ะ เราต้องไปแอบก่อน มันจะเกิดตรงไหนอะทุกคน เราอยาก โอ้โหทุกคนเราเห็นจุดเกิดมันแล้ว เราไปก่อนแล้วมีคนถูกฆ่าแล้วทุกคน ใครก็ได้ช่วยกูด้วย โอ้โห คลิปแหละ เอ้า แล้วนะครับตอนนี้หมูเด้งกำลังวิ่งนะครับหมูเด้งวิ่งนะครับ เราก็ตายกันเลยนะครับ ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคเพื่อน ตอนนี้ฉัน ใครโดนฆ่าอีกแล้วทุกคน มีคนวางเซฟไว้ตรงนี้ด้วยทุกคน ไม่รู้ใช่เซฟหรือเปล่านะทุกคน คุณมาทำอะไรตรงนี้ หน่วย FBI นี่ โอ้ย มันมาแล้วคุณมา เชี่ย ทุกคน เมื่อกี้เราโดนอะไรตายอ่ะ ใครก็ได้ช่วยตู่ด้วย เราจะขนส่งตัวเองดีไหม ใครก็ได้ โอเค ผมฟื้นแล้วทุกคน ผมว่าจะแบบ อู้ ทุกคนเคยเห็นบ้าง ทุกคน โอ้ย ทุกคน มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เย้ คราวนี้ก็ร่วงไปหลายครั้งแล้วนะครับ เราล้มแค่หนึ่งครั้งเอง ระดับเราอะเซียนอยู่แล้ว จริงหรือเปล่า ไม่ใช่ละทุกคน เราอะไม่เก่งหรอก มันเกิดตรงนั้นแล้ว ฉันจะมาตรงนั้นทำไม อือหือ ทุกคน กูจะตายก่อน คือแบบ ใครเห็นมันบ้าง เราเป็นคนซี้ซั้ว กูไม่ใช่เทวดาสักหน่อย อ้าว ถ้าเราตายอีกครั้งหนึ่งนะ ล้มลงอีกครั้งหนึ่งนะ เราไม่เล่นแล้วนะครับ ทุกคน เราต้องไปช่วยเพื่อนเรา เพื่อนอยู่ไหน เพื่อน เพื่อน ทำไมมันลุกล่ะทุกคน ดูดิ ทุกคนตายเป็นแถบเลยอะ มีคนถูกสังหารเยอะเลยทุกคน โอ้ น่าสงสาร ดีนะ เราไม่โดน โอ้โห ทุกคน โอ้โห มันมาแถวนี้ ฉันคงจะแบบ ถ้าเราล้มลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะไม่เล่นแล้วนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว